สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูสุดฮิตสุดฮอตสุดปังใน TikTok นะคะ นั่นก็คือคาราเมลพุดดิ้งคัสตาร์ดค่ะ ซึ่งเมนูนี้ก็ทำไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนประกอบก็มีน้อยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเขียนไว้ใต้ลิงก์ให้ค่ะ อันดับแรกเพื่อนๆตั้งหม้อและเทน้ำตาลลงไปเลยค่ะ รอการละลายของเขาเลยนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆไม่ต้องคนน้ำตาลนะคะ รอให้มันละลายเองเลยค่ะ แต่ถ้าคนให้คนแป๊บเดียวค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลจะตกผลึกค่ะ เทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ใครมีพิมพ์ใส่พิมพ์ค่ะ ใครไม่มีพิมพ์ก็หาถ้วยน่ารักน่ารักมาใส่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆไปตั้งซึ้งรอน้ำเดือดได้เลยค่ะ ฉีกขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ไปทั้งหมด 4 แผ่นนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ นมข้นหวาน 100 กรัมค่ะ ใครชอบหวานก็สามารถปรับรสชาติได้นะคะ ตามด้วยนมสด 2 กระป๋องค่ะ ขวัญใช้ยี่ห้อของคาร์เนชั่นค่ะ อร่อยดีค่ะ เติมกลิ่นวานิลาเพิ่มความหอมค่ะ ปั่นแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องนานค่ะ หลังจากนั้นนำมากรองอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้เนื้อเนียนละเอียดค่ะ หลังจากที่กรองเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ นำไปนึ่ง 30 นาทีนะคะ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวหน้าเขาออกมาไม่สวย ถ้าใช้ไฟเบาเกินก็จะสุกช้านะคะ เพราะฉะนั้นใช้ไฟกลางค่อนไปทางเบานะคะ เนื้อเขาออกมาจะได้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆต้องพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนค่อยแซะออกค่ะ ค่อยๆแซะพิมพ์นะคะ อย่าให้โดนเนื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ ลุ้นอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ว้าว ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ